ครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา 9:30 น.ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารครับ วันอังคารที่ 23 เดือนกันยา 2568 มันก็ รัฐบาลยังไม่มานะฮะยังพอบริหารไม่ได้ ต้องรอพรุ่งนี้ครับนะ รอวันที่ 24 พรุ่งนี้ก็ถวายสัตย์นะครับนะ เอาละหลังถวายสัตย์เสร็จปั๊บก็จะมีการ อะไรเยอะแยะนะครับแถลงนโยบายก็ต่อสภา ที่ ผมพูดถึงดาวศุกร์วิปริตนี่นะก็หมายความว่า มันเป็นดาวประจำของพรรคภูมิใจไทย วันนี้ก็ไม่ได้อยากจะไปใส่ ว่าไปเกี่ยวกับพรรคเพิ่มก็เอาแต่ว่า เอาเรื่องดาวดินฟ้าอากาศนะ ฉะนั้นให้สังเกตว่าถ้า ดินฟ้าอากาศวิปริตนี่ มันก็จะส่งผลกระทบกับพรรคภูมิใจไทย จะวิปริตด้วยนะจะเกิดอะไรต่างๆเยอะแยะนะ จากนี้แหละจากนี้ไปนะครับจากนี้ไปนะ แล้วเป็นยังไง คือดาวศุกร์เนี่ยมันโคจรหลังดาวอาทิตย์นะ มันจะทำให้เขาเรียกอะไร ดินฟ้าอากาศพลังไม่ค่อยจะดีอ่ะมันวิปริตนะครับนะ สีน้ำเงินก็จะพอวิปริตไปด้วย ก็คอยจับตาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะ ก็ผมบอกแล้วไง หลังครานี่แหละมันจะมีอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เริ่มโผล่มาแล้วปัญหาต่างๆเริ่มมาแล้ว แล้วมันจะกระทบอะไรกับประเทศไหมมันก็กระทบเป็นธรรมดาแหละ นะ ความ เรื่องความมั่นคงรัฐบาลมันไม่มี ก็รู้แค่อยู่แค่4 เดือนเดี๋ยวจะอยู่ไม่ถึงทำไง ตรงนี้แหละ แล้วปัญหาต่างๆมันเยอะมาก เช่นจะแก้รัฐธรรมนูญบ้างนะ จะตั้งสสรแล้วโอ้โหเยอะแยะหมด มันทำไม่ได้แล้วจะเป็นยังไง อ้าวพรรคประชาชนก็ไม่พอใจที่ รับปากสัญญากันแล้วว่าจะทำนู่นทำนี่นะ ถ้ามันทำไม่ได้ล่ะ แล้วพอคนเราขึ้นเป็น รัฐบาลนะ เสวยอำนาจแล้วนะฮะแหมพูดกันยาก รู้ว่ามีเวลาสั้นก็ต้องรีบกอบโกยก่อนแล้วครับ อันไหนที่มันดีก็ซัดซัดซัดก่อนนะครับนะ อย่างอื่นค่อยว่ากันแล้วกันนะเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะ อันนี้เราไม่ว่ากันนะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แล้วช่วงนี้ก็วันที่7 ตุลานี่ก็จะออกพรรษา ออกพรรษานี่เอาละนะนรกสวรรค์ นรกจะเปิดแล้วนรกจะเปิดนะนรกจะเปิด สวรรค์จะปิดแล้ว สวรรค์จะปิดแล้ว ก็สิ่งไม่ดีนะครับแหมมารอาละวาดเยอะ มันก็จะโชว์ให้เห็นแล้วครับนะ หมายถึงว่าเทพจะน้อยกว่า มารนะครับอสูรจะมาเองแหละ ครับก็ต้องดูกันต่อไป ที่ผมพูดถึงเทพอสูร มารนะหมายความว่าอย่างนี้ จิตใจคนมันจะแปรไป เหมือนมารเข้าสิงอ่ะ คิดแต่ในเรื่องไม่ดีเรื่องชั่วร้ายนะเรื่องอะไรต่างๆ ความโลภ กิเลสตัณหาก็จะเข้ามาครอบงำ นี่คือสิ่งชั่วร้าย ฉะนั้นรัฐบาลใหม่แหม รัฐมนตรีใหม่ๆยังไม่เคยได้มีตำแหน่งก็มันก็มากัน อ้าวพรรคพวกเฮ้ยมาเลยมาเลยจะเอาอะไรจะเซ็นให้ นี่แหละครับมารมันจะมาเข้าสิงกันนะ ความโลภมันก็จะเข้ามาเกาะกลุ่มนะครับ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับโอ้โห ความวุ่นวายเยอะแยะตามมานะครับนะ ก็ดูกันต่อไป ก็ดูกันต่อไปนะ คือถ้าเราพูดอะไรมากมายเกินไปเนี่ย กลายไปว่าเรามีความ จงเกลียดจงชังอะไรกันนักหนา กับภูมิใจไทย ไม่มี แต่เวลาเราจะพูดอะไรให้มันสนุกไง มันก็ไอ้นั่นไหม ไม่มีอารมณ์นะครับไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าพูดเรื่อยๆคนไม่ฟังครับมันต้องมี มันก็จะได้ FC แต่ละฝ่ายครับนะ ฝ่ายที่ไม่ชอบฝ่ายตรงกันข้ามว่า พอใจ ฝ่ายสนับสนุนก็ไม่พอใจ <laughs> มันขึ้นกับว่า แล้วแต่ ความพอใจของแต่ละท่านเลยครับนะ เพียงแต่บอกให้รู้ว่าเนี่ย ถ้าคนไม่เคยเป็นก็ต้องรีบโกยนะเพราะมันอยู่ไม่นาน อยู่ไม่เกิน 2-3 เดือนแล้วครับนะ อะไรต่างๆมันมามันดาวมันเร็วอ่ะ ช่วงนี้ดาวแปรเปลี่ยนเดี๋ยวก็ ดูภัยธรรมชาติตอนนี้สินะ น้ำมาแรงเลย น้ำฝนน้ำอะไรมาแรงเลยครับนะ คือดาวศุกร์นี่หมายถึงว่า น้ำฝนครับมันเป็นธาตุน้ำน้ำฝนครับนะ แล้วก็ มีดาวพุธคู่อสีติธาตุเลยครับเดินนำหน้าอาทิตย์นะครับ หมายถึงว่า ทุกอย่างนี่นะ มันเมื่อเรียกบริวารเดินนำหน้า อนุทินก็ต้อง เหนื่อยหน่อยครับเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ดาวอาทิตย์ก็แทนตัวแทนครับนะ คือนายกครับคือนายก แล้วกำลังจะเข้าราศีตุลเป็นนิดนะฮะ เป็นนิดนะครับนายตอนนี้นายกเหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยแล้วครับนะ ก็ดูกันไป เพราะเราวิเคราะห์อะไรมาเยอะแล้วนะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับนะว่า สิ่งที่เขาอยากจะทำนะอะไรมั่งเดี๋ยวก็จะออกมาเองแหละนะ แล้วตอนนี้มันเข้ามาเยอะมากครับโอ้โหสสหลายพรรค แห่กันมานะครับแห่กันมาทำไมครับแห่กันมากิน มีโอกาสแล้วครับตอนนี้แห่กันมากินเป็นธรรมชาติเนี่ย ที่เรารู้ว่าเพราะมันแหมมันอยู่มาหลายผมอยู่มาตั้ง50 ปีนี่หลายยุคหลายสมัยครับ เพราะต้องเข้าใจนะสสเนี่ยไม่มีรายได้พิเศษอะไรเลยกินแต่เงินเดือน แต่ถ้ามีโอกาสเข้าไปยุ่งกับงบประมาณเนี่ยนะ แหมมันสามารถ ใช้งบประมาณลงพื้นที่เนี่ยมันเยอะมันเยอะมันเยอะมาก จริงงบประมาณก่อสร้างเนี่ยเราก็ไปกิน ที่ปลายๆหมายถึงว่าไปกินกับผู้รับเหมาใช่ไหม มันได้ครับเอาไปลงจังหวัดตัวเองเยอะๆหน่อยนะเนี่ย มันวิธีมันมีเยอะวันหลังจะคุยให้ฟังวิธีการ แต่ไม่อยากสอนจระเข้ว่ายน้ำนะ เดี๋ยวนี้ก็มีวิธีแปลกๆเยอะนะ วิธีกินที่หมายถึงว่า หลบเลี่ยง หลบเลี่ยงให้กายตามไม่ติดเกาะไม่ได้ครับนะ ก็จะใช้นอมินีครับใช้นอมินี ขึ้นมาแทนแล้วครับนะ คือตามไม่เจอแล้วกว่าจะเจอนี่ก็โอ้ยไปแล้วไปไกล ความโลภของมนุษย์นี่มันห้ามไม่ได้ครับนะ โลภะโมหะนะ ไม่รู้จักพอนะ งบประมาณ แต่ละครั้งเนี่ยที่มันหายไปเนี่ย เราไม่มีรัฐบาลไม่มีตังค์กู้มาแล้วก็มากินกันนะครับนะ โอ้โหไม่รู้ใครไปดูบ้างหรือเปล่าว่า ตอนนี้ประเทศไทยเป็นหนี้เท่าไหร่ <laughs> ขายประเทศไม่พอนะเนี่ย มันกินกันเหลือเกินเลยมันไม่สนใจ เพราะว่าแผ่นดินไทยมันอย่างเงี้ยแผ่นดินทองแผ่นดินทอง ทองกินไม่หมดครับกินไม่หมด ต้องถามนะว่า ท่านที่มาเล่นการเมืองต้องการอะไร ใช่ไหม ทุกคนมาอยากแล้วเกินกันมาโอ้โหมันหอมหวานนะ การ ที่เรามาเป็นรัฐบาลแล้วเป็นสสเนี่ยนะ เงินมารออยู่ข้างหน้าเลยครับเนี่ยอันนี้ก็บอกให้ฟังไว้นะ ครับ FC ทั้งหลายก็สนใจก็โทรมาคุยได้ ส่งเขาเรียกส่งไลน์มาคุยกันได้นะครับเนี่ย 0818284964 นะครับ โทรเข้ามานะ ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมก็จะคุยเรื่องผมมาแล้ว มีไหมวันนี้
นี่ครับ คุณทันจีรา สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
วันนี้ช่วงบ่ายพายุเข้าและจ่อด้วย
ใช่
พรุ่งนี้ทุกอย่างเหมือนเมืองร้างค่ะ คุณกัญชริน
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณเกษม เป็นกำลังใจให้อาจารย์ที่จัดรายการแต่ผมก็ยังเห็นใจท่านทักษิณชินวัตรครับ
ครับ ครับ
คุณนิรมน สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
เห็นนายกมีความปลาบปลื้มมาก ไม่รู้สึกผิดบาปอะไรเลยค่ะ
<laughs>
อยากให้กลุ่มที่รับผลประโยชน์จากบ่อนเขมร ทั้งทหารและกลุ่มคนที่ร่วมมือกันรับผลกันค่ะ
มันต้องโดนแน่ๆครับนะ
คุณวิไลวรรณ เมื่อไหร่ดาวพฤหัสบดีจะดีขึ้นคะ
ก็วันที่15เดือนหน้าครับ15 ตุลานี่นะ
ดาวประจำตัว เป็นพฤหัสตั้งแต่ต้นปียันปัจจุบันมีแต่เรื่องเสียทั้งสุขภาพทั้งเงินทอง รอเมื่อไหร่จะดีขึ้นคะอาจารย์
ก็15 ตุลาเดือนหน้าไง แต่มันก็ดีไปมาถึงสิ้นปีนะแล้วมันก็จะถอยกลับมาอีก แล้วก็จะ เสียไปอีก แล้วก็จะไปปลายปีอาจจะดีขึ้นนะไปปลายปีเนี่ย
คุณพันตำรวจโทหญิงกองทอง
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เก่งกาจและคณะทำงาน เป็นธรรมชาติของชีวิต คุณจุ๊บสวัสดีครับ
ครับผม
คุณรุจิการ สวัสดีมีความสุขวันอังคารค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่านค่ะ
ครับผม
คุณสมสกุลบอกแมวป่วยนิดเดียว
ก็คือธรรมดาเลยนะ คือมันเขาได้ทีอะนะ ฝ่ายตรงข้ามก็โอเคอะ ได้ทีก็ขย่มกันนะครับนะก็หน้าเดิมๆนั่นแหละครับนะ <laughs> มันคือว่า พรุ่งนี้ผูกขาดเรื่อง อาฆาตแล้วครับนะ มันเป็นคือ ต้องไปดูดาวครับนะ ผมดูแล้วพรุ่งนี้หน้าดำๆทั้งกันนะ พวกดาวเสาร์ครับพวกดาวเสาร์ พวกตกอยู่ในความทุกข์นะ คือยังไม่หลุดพ้นอ่ะ ความอาฆาตความแค้น และตอนนี้มันอย่างว่าแล้วก็มีโอกาสเนี่ย ทักษิณอยู่ในคุกเนี่ยสะใจเขาแล้วครับนะ ต้องระวังนะกฎแห่งกรรมนะเดี๋ยวก็จะโดนบ้างนะ เราไม่ว่ากันแล้วครับนะกรรมใดใครก่อก็รับกรรมกันไปนะ เราแค่มองดูนะครับอันนี้ผมพูดนี่ก็อาจจะโดนบ้างนะครับนะแต่ก็ไม่ได้ใส่ร้ายใครครับนะ พูดกลางๆเล่าสู่กันฟังกันนะ <laughs> มันเห็นครับกรรมมันแน่นอนครับนะ บางคนก็บอกเฮ้ยไม่มีแล้วกรรมเกินอะไรนะเนี่ย คนไม่เชื่อกฎแห่งกรรมเนี่ย ก็ลองดูดิครับไปไล่ดูนะครับนะมีใครบ้างที่หนีพ้น
คุณธัญรักษ์
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์แอดมินและทุกคนค่ะ
ครับผมพยายามทำดีไงเชิญชวน FC ทั้งหลายเรามา ทำในสิ่งดีๆนะครับนะ ก็ผมเตรียมแล้วนะ ก็จะเปิดตัวเนี่ยต้นเดือนหน้าเนี่ย ทำอะไรไว้เยอะเลย ที่จะช่วยนะจะช่วยมนุษย์ ที่ถูกโรคร้ายคุกคามใช่ไหม เช่นโรคมะเร็ง โรคเบาหวานนี่จิ๊บๆแล้วครับนะ มะเร็งต่างๆนี่นะ แล้วก็ พวกโรคเอดส์โรคอะไรต่างๆที่รักษายากนะ เรามีวิธีรักษาครับนะ ต้องมีวิธีรักษา
คุณรัชนีส่งสติกเกอร์โบกมือมาครับ
ครับผม
คุณรุจิกาหนูเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม100%ค่ะ คุณมานพสีน้ำเงินเส้นเขาดีนะอาจารย์ สมัยหน้าเขาบอกว่าจะอยู่ถึง4 ปี
<laughs>
อาจารย์วิเคราะห์หน่อยครับว่าเขาจะเป็นนายกได้ไหมสมัยหน้า
เอาง่ายๆนะเอาคราวนี้ให้อยู่ครบ4 เดือนก่อน อย่าไปพูดถึงเรื่อง4 ปีข้างหน้าเลย นะ เพราะมันไม่ใช่นะมันหลายๆเรื่องนะ ที่เราดูเนี่ยตอนนี้เขามาเพราะ เขาเรียกว่าอุบัติเหตุ อุบัติเหตุทางธรรมชาตินะครับนะ แล้วก็ เป็นจังหวะที่ว่า เขาเรียกอะไร พวกนี้เขาใช้วิธีนะ หรือใช้วิธีวางแผนต่างๆเนี่ยนะ มันก็ได้ชั่วครู่ชั่วยามแล้วครับมันไม่ถาวร การที่จะเป็นอะไรแล้วแต่ครับนะ ถ้าทำด้วยความสุจริตใจนะ ไม่ กลั่นแกล้งหรือโกงใครนะมันอยู่ได้ยาว แต่มันอาจจะช้าหน่อยนะครับนะ จริงๆแล้วนี่นะ สมัยก่อนเนี่ยที่ผม เคยเป็นที่ปรึกษาทักษิณนะ ตอนที่เขาจะเข้ามาเข้าเล่นการเมืองเนี่ยก็คุยกันมาตลอด จนที่เขามาตั้งพรรคผมบอกว่าคุณเอาเลยช่วงนี้จะเป็น นายกละนะเขาก็เลยมาตั้งพรรคไง แล้วเป็นแล้วครับนะเมื่อ 2544 จำแม่น แล้วเขาโดนไอ้ นี่แหละกฎหมายนี่แหละครับนะ ผมก็เขียนช่วยเขาแล้วครับ นะตอนนั้นเขียนอยู่ เขียนหนังสือพิมพ์อยู่ไทยโพสต์นะ เปิดใหม่ๆครับนะตอนนั้นนะ ตอนหลังนี่ไทยโพสต์เนี่ย คุณ โรจน์งามแม้น เขาผูกขาดอาฆาตกันเลยตลอดนี่นะ กับทักษิณแหละครับ เพราะตอนนั้นสั่งให้เสแดง ไปทุบแท่นเขา ไปลงพิมพ์เขานะครับนะ ตอนนั้นเลยครับนะ เขาเลยเนี่ยเขาก็ทำคนให้แก้แค้นเยอะเหมือนกันนะ ก็เลยไปจับกลุ่มรวมกับรวด เยอะแยะถ้าเราคุยนะ นี่มันเรื่องกรรมทั้งนั้นเลยครับกรรมที่ทำไว้นะ แล้วมันก็ พวกมารมันไม่ค่อยยอมอ่ะไม่ค่อยยอมนะ
คุณสมสกุลบอกโรคเอ็นเปื่อย
เอ็นเปื่อย
คุณธัญรักษ์ ประเทศไทยเราบอบช้ำมาก เมื่อไหร่จะกลับมาสงบสุขสักทีคะอาจารย์
มีแน่นอนครับนะฮะเดี๋ยวยุค New Normal นี่แหละครับนะอีกประมาณหลังสงครามโลก 2471 72 73ในสงครามโลกนะ หลังสงครามโลกมันจะล้างหมดแล้วครับนะ คนชั่วจะไม่เหลือแล้วนะ ทั่วโลกนะทั่วโลก
คุณแบงค์ โรคหนูเน่ารักษาไม่ได้ครับ
โลกหนูนะ
คุณ แล้วก็เมื่อไหร่อนุทินจะติดคุกครับอาจารย์
โอ้เอาขนาดนั้นเลยเนี่ย เอานะ ก็ต้องดูว่าตอนนี้เขาทำอะไรบ้างแล้วกัน หลังเนี่ยหลังเป็น หลังขึ้นตำแหน่งเนี่ย เขาจะทำอะไรบ้างนะเขาก็เอาคืนกันนะครับนะ คือจริงๆเนี่ยนะฮะตอนนี้ทั่วโลกเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ อิสราเอลนี่กำลังจะลุกหนักแล้วครับ เนี่ยกับปาเลสไตน์นี่ก็จะฝรั่งเศสหนุนละนะ หนุนปาเลสไตน์แล้ว คือหมายความว่า มันเกี่ยวกับอิทธิพลดาวด้วยนะ อิทธิพลดาวด้วย
คุณ กาก้านการ ตอนนี้มีคนจะฟ้องทักษิณเรื่องมีม.112 ที่ยกฟ้องจะกลับมาฟ้องอีก ทักษิณจะโดนติดคุกต่อไหมคะ
มันตอนนี้ยังไม่หมดครับเดี๋ยวหมดยังไม่หมดครับยังไม่หลุดนะครับนะ ต้องรอให้พฤหัสยกก่อนแล้วครับแล้วก็จะดีขึ้นนะครับ ก็ประมาณ15 ตุลาเดือนหน้านี่แหละ พอพฤหัสเข้ามานี่ก็ ก็หลุดหลายอย่างครับหลุดหลายอย่างนะ
คุณนิรมน อาจารย์หมายถึงคนชั่วในไทยด้วยไหมคะ
ทั่วโลกครับ ทั่วโลกครับนะ มันดาวบาปเคราะห์ไง พอดาวมันเสียนะฮะโอ้โหไปหมดแหละ
คุณอโวคา เมื่อไหร่จะพ้นยุคถิ่นกาขาว ข่าวป้ายสีให้ดำ ดำทาสีให้ขาว ราชันกัญชาตีข่าวไปทั่วโลก
มันอย่างนี้ครับเดี๋ยวก็เนี่ยจะเข้าสู่ยุคศรีวิไล นี่แหละครับนะฮะ ก็ ประมาณเนี่ย73เนี่ย73ก็จะเข้ายุคใหม่แล้วนะยุคใหม่ยุค New Normal นะครับนะ ทั่วโลกครับไทยแล้วก็ดีไปด้วยครับ
บอกผิดเห็นเห็นแต่ถูกหามขึ้นเสลียงคานทอง
<laughs>
คุณจุ๊บทุกสิ่งขึ้นอยู่กับกฎไตรลักษณ์
ถูกต้องครับแม่นี่คุณก็เข้าถึงไตรลักษณ์เหมือนกันนะ คืออะไรก็แล้วแต่ครับนะ เรียกว่าสามมิตินะ ดีชั่วกลางๆนะ ทำไปเถอะสิ่งดีๆแล้วเราจะได้ดีเองนะครับ อย่าไปหลงไหลได้ปลื้มกับไอ้ กิเลสตัณหาลาภยศต่างๆ ที่มันมาผิดปกตินะฮะ เป็นไปตามธรรมชาติครับค่อยๆไป แล้วท่านก็จะสบายหมายถึงว่าหนึ่งสุขภาพดี คนที่มีบาปนะมีอะไรเนี่ยกรรมนี่นะ สังเกตได้ง่ายครับ จากโรคเจ็บป่วยนี่แหละครับ อาการเป็นโรคนี่แหละครับมันจะบอกเหตุแล้วว่าเนี่ย มีกรรมอะไรบ้างนะ เพราะว่าคนถามคนที่เจ็บป่วย โดยเฉพาะมะเร็งนี่นะ มะเร็งมันมีอยู่ในตัวคนครับแต่มันไม่กำเริบเลยครับเพราะไม่ได้ไปปลุกมันนะครับนะ การปลุกก็คือทำชั่วนั่นแหละนะ แต่ถ้าเราทำดี นะปฏิบัติธรรม แล้วก็ ช่วยเหลือเผื่อแผ่อะไรอย่างเงี้ยนะ มีใจจิตเป็นกุศลไม่อคติกับใครนะครับ มันก็ ไม่ออกฤทธิ์นะครับนะ ผมจะบอกว่าที่ผมมาทำ โครงการที่ทำทุกวันนี้นะ ผมทำทั้งเรียกว่า ทั้งโรคเขาเรียกว่า โรคจิตคือกายทิพย์ แล้วก็โรคของกายเนื้อก็คือเนี่ย เรื่องอาหารการกิน อะไรต่างๆครับนะที่ตอนนี้ทำอยู่นี่นะครับนะแต่เราต้องทำเราต้องเลือกนะ ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ ทำเพื่อ ช่วยผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมเนี่ย ได้ไปสวรรค์
คุณสมสกุลยอมอนิจจังครับผม
อนิจจังทุกขังอนัตตามันแน่นอนอยู่แล้ว
คุณชูติภพ คนชั่วกับคนดีสลับกันไปมาครับ ไม่หมดไปจากโลกไหน 100% ฮ่าฮ่าฮ่า
มันแน่นอนครับมันอยู่ที่ว่าดาวไหนมันจะเด่นไง มันก็จะแบ่งไว้เป็น3ดาว3ชุดนะครับนะ ดาวบาปเคราะห์ นะดาวบาปเคราะห์ดาวศุภเคราะห์แล้วก็ดาวอัพยากฤตนะครับนะ ถ้าดาวไหนมาเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรนะฝ่ายนั้นก็จะรุ่งเรือง อีกฝ่ายก็จะ ซบเซาลงไปมันเป็นธรรมชาติครับนะ
คุณธัญรัตน์ส่งสติกเกอร์หัวใจมาครับ
ขอบคุณครับนะก็อย่างที่บอกนะ แล้วก็มาคุยกันเนี่ย ผมก็พยายามพูดให้นั่นนะ เอาความลับมาเปิดเผยมากก็ไม่ได้นะแต่ว่าความลับสวรรค์น่ะ บางอย่างก็ต้องให้เป็นไปตามวาระ ของกรรมนะครับนะถ้าเราไปชี้โพรงซะก่อนเนี่ยไม่ได้นะ เราจะไปร่วมกับเขาด้วยนะครับนะ บอกเฮ้ยตอนนี้คุณมีโชคลาภดีเอาเลยตะโกยนะแต่ข้างหน้ามัน มีเหวนะฮะ มันจะมีอุบากวิบากกรรมนะครับนะ เราก็จะไปร่วมกับเขาครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับนะที่ติดตามรายการ วันนี้ขอ อนุโมทนาสาธุครับ กับ FC ทั้งหลาย พรใดประเสริฐจงมาเกิดกับ ท่านที่ติดตามรายการทุกๆท่านนะครับ ขอบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิม84 ปาง พระพรหม3 ปาง จงดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ และคนในครอบครัว มีอายุมั่นขวัญยืนครับนะปลอดโรคปลอดภัยสุขกายสุขใจ มีความสุขครับมีความสำเร็จสมหวัง เจริญรุ่งเรืองครับนะร่ำรวย โชคดีนะ และท่านที่ล่วงลับไปแล้วขอให้ไปสู่สุคติภูมิ สัมปลายภพแดนสุขาวดี ครับสิ่งที่พูดมานี่นะครับนะขอให้ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วท่านก็จะมีความสุขจะมีโชคดีตลอดชั่วนิจนิรันดร์กาล สาธุ